จากวิกฤตนะครับยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยที่ตกต่ำเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับยอดจำหน่ายรถยนต์โดยรวมเนี่ยทำได้เพียง สามแสนแปดพัน กว่าคันเท่านั้น ถ้าเทียบกับปีก่อนถือว่าลดลงไปถึง ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เหตุการณ์ครั้งนี้นี่เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในปี สี่สิบ หรือวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ในปี ห้าสิบเอ็ด เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับติดตามได้ใน Formula Insight ครั้งนี้ครับ ปัญหาหลักของวิกฤตครั้งนี้นะครับเกิดจากปัญหาทางภาคครัวเรือนเนี่ยที่มีหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยมีการชะลอตัวนะครับปัจจัยภายนอกประเทศก็พอมีบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบมากต่อการขยายตัวของค่ายรถน้องใหม่ เรียกว่าตลาดโดยรวมเนี่ยอ่อนตัว แต่ตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีการลงทุนเพิ่มขึ้น มีการขยายตัวของโชว์รูมเนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกที่ ถ้าเราเจาะลึกไปดูยอดจำหน่ายโดยรวมของประเทศไทยในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ จะเห็นว่ามีตัวเลขจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ สามแสน คันเท่านั้น หากเทียบ สามแสน คันแล้วเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือยอดขายของรถกระบะ หากเราเจาะลึกไปอีกนิดนึงนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเพียง สาม ค่ายเท่านั้นที่ทำยอดขายได้ดี ก็คือ Toyota Isuzu แล้วก็ Ford เหลือก้อนเค้กที่เหลืออยู่เพียงแค่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ค่ายรถกระบะค่ายอื่นเนี่ยจะแข่งแย่งชิงก้อนเค้กนี้กัน ตัวเลขนี้บอกอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับเราไปดูยอดจำหน่ายรถยนต์กระบะตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ Toyota เนี่ยคือแชมป์ของกลุ่มนี้มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ขายได้ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า คัน ซึ่งลดลงจากปีก่อนเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีอัตราส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยถึง สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันดับสองเนี่ยเป็น Isuzu ขายไปทั้งหมด สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม คัน ซึ่งก็ลดลงจากปีก่อนมากถึง สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รับส่วนแบ่งการตลาดไป สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสามเนี่ยเป็นของ Ford นะครับ ขายได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คัน แล้วก็ลดลงจากปีก่อนเนี่ยถึง สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนแบ่งการตลาดไปถึง สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ที่เหลือนะครับในอันดับสี่เนี่ยเป็นของ Mitsubishi นะครับ ขายไป สี่พันห้าร้อยหกสิบสี่ คัน แล้วก็ลดลงจากปีที่แล้วเนี่ยถึง ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีอัตราส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับห้านะครับเป็นของนิสสันครับ ขายไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก คัน ลดลงจากปีก่อน สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ส่วนแบ่งการตลาดไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วเนี่ยมีการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เกิดขึ้นมากมายนะครับ เราให้ความคิดว่ารถที่เป็นรถยนต์สันดาปภายในเนี่ย จะมีทิศทางที่มากกว่ารถยนต์ อี วี มาตลอด แต่ทุกวันนี้นะครับ เราถูกท้าทายด้วยรถที่เป็นรถ อี วี เพิ่มขึ้น ทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป และปัจจุบันนี้นะครับก็รู้กันว่าภาครัฐบาลเนี่ยเขามีการสนับสนุนให้คนในประเทศเนี่ยใช้รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น โดยการสนับสนุนนโยบายการใช้รถไฟฟ้ามากมายนะครับ แล้วเราก็คิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคืออนาคตอันใกล้ แต่ปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเติบโตไปเร็วมาก การใช้งานรถไฟฟ้ามันก็เปลี่ยนแผนไปจากที่เราเข้าใจว่ามันจะคืออนาคต ปัจจุบันนี้รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือ ไอ ซี อี เนี่ยได้ไปต่อครับ มีการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปภายในให้มันมีมลพิษน้อยลง มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง มีการปรับปรุงทำให้น้ำมันเนี่ยมันประหยัดขึ้น ตอบโจทย์ของการใช้งานของคนยุคใหม่มากขึ้น หากมองยอดจำหน่ายของรถยนต์ Passenger ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ก็พบว่ารถยนต์ที่เป็นค่ายรถญี่ปุ่นที่เป็นสันดาปภายในเนี่ยล้วนๆนะครับ อยู่ในอันดับหนึ่งกับอันดับสอง โดยที่มีอันดับสามเนี่ยเป็นค่ายรถจากจีนเพิ่มขึ้นมา เราไปดูยอดจำหน่ายรถ Passenger ครึ่งปีแรกครับ ยอดจำหน่ายของรถเก๋งนะครับ ตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย โตโยต้านะครับยังคงขายได้มากที่สุดอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสี่ คัน แต่ก็ยังลดลงจากปีก่อนถึง สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองเป็นของ Honda ขายไปทั้งหมด สองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ คัน ได้ส่วนแบ่งการตลาดไป ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสามเป็นค่ายรถน้องใหม่จากจีนอย่าง บี วาย ดี ขายไปได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ คัน เทียบไม่ได้กับปีก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เข้ามา มีส่วนแบ่งการตลาดไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่เป็นของ Mitsubishi ขายได้ทั้งหมด เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ รับส่วนแบ่งการตลาดไป แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าเป็นของ เอ็ม จี ขายได้ทั้งหมด หกพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คัน แต่ก็ลดลงไปถึง สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน รับส่วนแบ่งการตลาดไป ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่รู้กันนะครับว่ารัฐบาลของไทยเนี่ยสนับสนุนการใช้รถไฟฟ้าโดยการที่ให้ค่ายรถจากจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนเข้ามาสร้างฐานการผลิตในประเทศไทย แต่รถส่วนใหญ่ที่เอามาผลิตในประเทศไทยเนี่ยเป็นแบบ เอส เค ดี นะครับ ก็คือใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศเนี่ยน้อยมาก ถ้าเทียบกับระบบแบบ ซี เค ดี ที่เราคุ้นเคยกัน ที่มีการกำหนดว่าจะต้องใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อย่าลืมนะครับว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีค่ายรถจากจีนอีกหลายค่ายที่จะเข้ามาผลิตในประเทศไทยแล้วก็จำหน่ายแล้วก็ส่งออกไปนอกประเทศ นี่คือภาพรวมครึ่งปีแรกนะครับของยอดขายรถในประเทศไทย ในครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงนะครับ คงต้องติดตามกันต่อไป ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามใน Autoinfo Online นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย แล้วเราจะนำเนื้อหาแบบเจาะลึกแบบนี้ใน Formula Insight ครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ